สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับอืมวันนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในหน้าปกคลิปเนาะพูดอีกพูดอีกแล้วนะแบบเดิมเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เจริญพรหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ หรือว่าหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้เป็นเจริญพรล่างนะ ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าเจริญพรนะครับ <coughs> ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นทรงก็ประมาณเหรียญเหรียญรูปไข่อะเนาะ ออกออกในช่วงอ่าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อาจจะ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับผม แต่ผมว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไลฟ์อ่า พระที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะไปแบ่งปันเช่าในไลฟ์ไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องของ Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet นะครับ ในทุกๆวันศุกร์นะครับไม่แน่ใจว่า พี่ที่ได้เห็นคลิปนี้จะพระที่ทุกท่านเห็นนี้จะหมดหรือยังนะ เพราะว่าก็จะมีคนจับจองมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แบ่งเช่าบูชาใน ในไลฟ์สดก็ราคาก็แบ่งปันจริงๆนะครับ ก็ใครที่อยากใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกของเอกมงคลนะครับ ก็แอดไลน์นี้ได้เลยนะครับแอดเอกมงคลหนึ่งหกแปดนะมีแอดตรงนี้ด้วยนะแอด Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ทันก็ กดหยุดกดหยุดคลิปนี้ไว้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ได้เลยครับ เข้าไปที่ ไลน์ นะ โปรแกรม ไลน์ แล้วก็เพิ่มเพื่อนก็กด คิว อาร์ Code ก็สแกนได้เลยนะครับ เราก็จะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ให้ที่ยงที่อยู่ไว้นะครับ ที่อยู่สำหรับติดต่อนะครับ แล้วก็แจ้งไว้หน่อยว่าใน YouTube เนี่ยใช้ชื่ออะไรนะครับ ผมจะได้หากันเจอนะ เราจะได้หากันเจอ พอหากันเจอเสร็จแล้วก็ อ่ะร่วมสนุกในการประมูลแบ่งเช่าบูชาพระอ่าใครถ้าบอกได้เลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นสมาชิกกับเอกมงคลนะครับอ่าเป็นสมาชิกกับเอกมงคลหนึ่งคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่นะครับ <coughs> ทุกท่านจะได้ แบ่งเช่าพระบูชาเนี่ยในราคาที่แบบแบ่งปันมากๆนะครับเนี่ยผู้สร้างหลายๆท่านก็เข้ามาหาเอกมงคลก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยทำไมเปิดพระราคาถูกจังนะครับทำไมถูกกว่าราคาตลาดอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเอกมงคลก็แบ่งให้เฉพาะสมาชิกของเอกมงคลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปแบ่งให้กับคนอื่นนะ ไม่ได้แบ่งเอาไปตลาดปกตินะครับ เอาเอาแค่สมาชิกของเราเท่านั้นนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์สดของเอกมงคลได้ในหลายๆหลายๆ หลายๆรุ่นนะ ลองดูในหลายๆไลฟ์ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ มานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับอ่ะสิ่งที่ท่านเห็นนี่คือกล่องแดงนี่คืออ่าสมนาคุณยกลังเป็นเนื้อเงินนะครับ อยู่ในกล่องกำมะหยี่เลยเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ สีอ่าสีน้ำตาลเนี่ยเห็นเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลไม่รู้นะ แต่จริงๆแล้วคือกล่องสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ แจกศูนย์จองสองเหรียญนะครับ แล้วก็อ่าแบ่งแยกไว้เนี่ยก็คือเนื้อเงินนะครับ อันนี้คือเนื้อเงินในลังเนี่ยเขาจะมีตำหนิไว้เห็นไหมว่าเป็นเนื้อเงินนะเนี่ยเขาจะมีตำหนิไว้นะครับ ว่าเป็นเนื้อเงินนะ ก็จะแยกไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็แกะลุ้นอีกสิบห้าลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในสิบห้าลุ้นนี้นะ มาดูเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับ มาดูเหรียญดูเหรียญสมนาคุณยกลังหรือว่า ฟึบเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะครับ เจริญพรแบบนี้นะหลวงพ่อทองนะสุทธสีโลนะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาอ่ะราชสีมาถูกแล้วพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมาดูตัวเหรียญกันนะครับนี่นะครับนี่นะครับอ่ะเป็นเนื้อเงินซาตินนะครับนี่คุยพื้นด้วยนะเนื้อเงินซาตินด้านล่างเขียนเจริญพรเนี่ยครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับอืมเนื้อเงินซาตินนะครับลงยาสีม่วงนะจะเหมือนกันหมดนะครับสมนาคุณยกลังเนี่ยจะเป็นสีเดียวเลยนะครับก็คือสีม่วงเลยนะครับสีม่วงเลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับนี่นะครับคุยพื้นด้วยนะดูความสวยงามความเป็นซาตินนี่เนื้อเงินซาตินนะจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดูนะครับ ไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับนี่นะครับเนื้อเงินซาตินนะครับ อ่ะด้านหลังจะเป็นไก่แบบไก่ผมชอบไก่ไก่รุ่นนี้ตรงไหนรู้ป่ะครับนี่เลยนะดูหางดูหางไก่จะเป็นแบบอืมชดช้อยมากๆนะหางไก่นะครับเนื้อเงินตอกงองูนะครับเห็นไหมครับไก่เรียกทรัพย์นะครับมีสมบัติอยู่นะครับอ่าต่อโค้ดทอทหารนี่หลวงพ่อทองนะตอกงองูนี่คือเนื้อเงินนะครับเลขโค้ดหนึ่งสามแปดนะครับอันนี้เป็นยันดวงที่ใช้คล้ายๆกันกับอ่าของหลวงพ่อทองอ่าหลวงพ่อคูณเนาะยันดวงที่ใช้ประจำเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นตำลึงเนาะตำลึงทองนะนี่นะครับตำลึงทองแล้วรอบนี้ก็เป็นอายันนะครับเราเขียนด้านล่างเขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่ะนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่างที่เป็นเหรียญเนื้อเงินซาตินนะครับเนื้อเงินซาตินนะครับเนี่ยผมชอบตรงนี้มีมีตอกตำลึงด้วยนะตอกทอทหารแล้วก็เป็นรูปทองตำลึงอ่ะ <coughs> ของคนจีนอ่ะเนาะอ่านี่นะครับเลขโค้ดหนึ่งสามแปดทำไมไม่หนึ่งหกแปดเนาะอ่านี่เลยนะครับเหรียญแรกเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวหาหาแท่นให้ท่านอยู่ก่อนนะครับนี่นะครับ ฟืบนะครับอ่ะเหรียญจะเป็นทรงแบบนี้นะจะเป็นทรงรูปไข่แบบนี้นะครับหูเหรียญจะไม่ได้ตอกนะปกติอยู่แล้วนะครับ หูเหรียญจะไม่ได้ตอกมาทึบๆอย่างนี้เลยนะครับมา มาดูเหรียญสมนาคุณยกลังอ่ะไม่ใช่อันนี้เหรียญแจกศูนย์จองจะมีอยู่สองเหรียญนะครับ <coughs> จะมีอ่ะอันนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับเหรียญเหรียญแรกเนี้ยจะเป็นเนื้อชนวนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้คือเนื้อชนวนซาตินนะครับโอ้โหเนื้อซาตินหรือเปล่าไม่รู้ไม่ น่าจะชนวนเฉยๆนะไม่ใช่ซาตินนะ มีเพิ่มต่อโค้ดตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็ยังจะมีอันนี้เลขโค้ดสี่สิบแปดนะครับอ่ะยังมีตุ้มทองอันนี้อยู่นะครับตำลึงทองนะเนี่ยดูดิครับดูไก่ดูหางไก่นะครับดูหงอนไก่ดูหางไก่เนี่ยโอ้โห เป็นแบบกระหนกลายไทยเลยนะอันนี้ นะครับอันนี้คือเนื้อชนวนลงยาขาวนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับลงยาขาวเข้มๆเลยนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเนื้อนวะนะครับนวะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับอ่ะ นี่นะครับนี่คือเนื้อนวะไม่ตัดปีกถ้าเขาก็จะออกเป็นด้านๆอย่างนี้หน่อยเนาะถ้าถ้าไม่เขียนใบรายการมาเนี่ยผมตีเป็นเนื้อทองแดงเลยนะเนี่ยจะออกดำๆกระดำกระด่างแบบเนี้ยคือธรรมชาติเนื้อนวะเลยครับอันนี้ เขาน่าจะผสมทองแดงเยอะหน่อยนะเขาถึงจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ โลหะเก้าชนิดนะครับผมว่าน่าจะผสมทองแดงเยอะหน่อยหรือยังไงเนี่ยนะครับ อ่ะต่อเก้ารอบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเก้ารอบนะครับอ่ะเห็นไหมครับ เนาะจะออกกระดำกระด่างนิดๆนะครับก็ธรรมชาติเลยนะครับไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบนะครับนี่ดูดู นี่นะครับ เนี่ยจะออกกระดำกระด่างเงี้ยแต่คือนี่คือเนื้อนวะนะครับเลขหนึ่งแปดนะครับ ตอกตำลึงทองด้วยนะ ธรรมชาติของผิวเหรียญเขาเลยครับเนื้อนวะเป็นแบบนี้เลยนะครับอยู่ที่ว่าสูตรของแต่ละผู้สร้างจะผสมอะไรมากน้อยเท่าไหนนะครับเอออันนี้ก็อาจจะผสมแร่ที่เป็นอ่าทองแดงเยอะไปหน่อยก็จะออกดำๆกระดำกระด่างอย่างเงี้ยนะครับ นะจะผสมเนื้อผสมเงินผสมทองน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะออกประมาณอย่างนี้นะครับจะออกประมาณอย่างนี้มาเดี๋ยวเนื้อเงินสามเหรียญนี่เดี๋ยวแกะทีหลังเดี๋ยวเรามาแกะอ่าสิบห้าสิบห้าลุ้นก่อนนะครับเราแกะสิบห้าลุ้นก่อนนะว่าจะได้อะไรมาลุยเลยนะครับลุยเลยครับเดี๋ยวจะให้ดู ความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้ทำไม Eak Mongkol ต้องไปตามหามาแล้วก็น่าจะเป็น ฟึบโอ้โห อัปปาก้านี่ อัปปาก้าซาตินหรือเปล่า อุ้ยชุบชุบน้ำทองด้วย อุ้ยหลังแบบโอ้โห ดูนะโอ้ผมนึกว่าเป็นรอยเป็นอะไรด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับก็คือหลังแบบแบบอันนี้เลยนะครับแบบหน้าหลวงพ่อเลยนะเห็นไหมครับนี่นี่หลังแบบนะ เขาเรียกว่าหลังแบบนะครับ ไม่รู้ว่า กรรมวิธียังไงเนาะเลขโค้ดหนึ่งสองสองนะครับหนึ่งสองสองนะ หลังแบบนะครับเดี๋ยวดูอ่าเป็นอัปปาก้าซาตินนะครับ โอ้โหหลังแบบอ๋อหลังเขาแบบทำแบบ เป็นแบบหน้ากากแล้วทะลุออกไปอ่ะ เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเหมือนว่าเป็นเว้าตรงเนี้ยเขาจะตอกให้เป็นแบบรูทะลุเลยนะครับ ตรงหน้าหลวงพ่อองค์หลวงพ่อเนี่ยเขาจะตอกเป็นทะลุลงไปเลยนะครับแล้วก็เอาเอาแบบอันเนี้ยมาใส่ลงไปมันเลยเห็นเป็นสองเหมือนสอดไส้อ่ะเหมือนโดนัทอ่ะอ่ะ เคยเห็นโดนัทไหมโดนัทแล้วมันจะมีรูตรงกลางใช่ไหมแล้วพอมันมีรูตรงกลางอ่ะเราก็หาอะไรใส่ลงไปที่กลางโดนัทเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอ่านึกภาพออกไหมครับนึกภาพออกไหมเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห เป็นกรรมวิธีที่ ก็เป็นลูกเล่นของแต่ละผู้สร้างนะครับเห็นไหมครับหลังแบบแบบนี้นะ ก็ก็แปลกตาดีนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกๆดีนะครับเนาะ นะครับถ้าในใบรายการเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นเนื้อพิเศษนะ เขาเขียนเลยนะครับว่าเนื้อพิเศษซาตินนะครับเนื้อพิเศษซาตินนะอ่าเนื้อพิเศษซาตินอัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับนี่คือเนื้อพิเศษนะครับแล้วก็จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญอ่ะผมลืมบอกไปนะครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบลังหนึ่งร้อยห้าสิบลังก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนาะนี่ก็คือสร้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนี่องค์นี้สร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับอ่าเนื้อเงินนี้ก็สร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเพราะว่าอ่าแถมอย่างละหนึ่งเนาะโอ้โหนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับโอ้โหสร้างน้อยด้วยนะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลังนะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลังนะครับไม่แปลกนะครับที่จะมีคนตามหากันเยอะตอนนี้มากเลยนะครับของหลวงพ่อไกรศิษย์หลวงพ่อทองเนี่ยรุ่นนี้ก็ตามหากันเลยนะครับมาดูรุ่นที่สองนะครับฟึบโอ้โหลงยาลายเสือนะครับอันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับเจริญพรคุยพื้นนะครับลงยาอ่าทองแดงซาตินลงยาลายเสืออือดูดิครับ ดูเลยครับอือนี่นะครับสมการที่ Eak Mongkol ไปตามหามาจริงๆนะครับเลขโค้ดหนึ่งสองสามหรือสองสามหนึ่งเรียงสลับนั่นเองนะครับอันนี้คือเนื้อ ทองแดงซาตินลงยาลายเสือเสือส้มเลยนะอือเป็นไงนะครับเป็นยังไงครับนี่นะครับเห็นความสวยงามแล้วอยากอยากจะมีไว้บูชาบ้างหรือยังครับใครศิษย์สายหลวงพ่อทองนะครับนี่นะครับติดตามได้เลยนะครับกับช่อง YouTube Eak Mongkol Amulet หรือ Eak Mongkol Amulet โอ้โห black rhodium หน้าทองนะครับอืม black rhodium เลยนะ โอ้โห black rhodium อาบทองนะครับจำนวนการจัดสร้างเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญอืม สวยเลยครับ black rhodium นะครับจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้โหดูดิครับ เลขโค้ดสามสามสองนะครับสามสามสองนะโอ้โหเลขโค้ดสามสามสองดูครับไก่ชุบทองนะครับยันทองนะครับหน้าทองนะครับ black rhodium ทองนะครับโอ้โหเป็นไงครับเนื้อพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ ใครอยากได้นี่ติดตามช่อง YouTube เอกมงคลไว้เลยนะครับไลฟ์สดทุกๆวันศุกร์เวลาสองทุ่มสามสิบนาทีนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นเนื้อพิเศษอีกหรือเปล่าอ่าเนื้อพิเศษนะครับอันนี้เนื้อพิเศษอาปาก้านะนี่คือเนื้อพิเศษอาปาก้านะครับอ่าหน้ากากทองหน้ากากนาคอืมนะครับ นะอันนี้คือเนื้อพิเศษนะครับเนื้อพิเศษก็เป็นการสอดไส้เหมือนเดิมนะนี่ทะลุด้านหลังเหมือนเดิมนะเห็นไหมด้านหลังเป็นเงาเงาหลวงพ่อเลยนะโอ้เลขโค้ดเอ๊ะวันนี้เอกมงคลได้เลขสามกับสองหนึ่งกับสองสามเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้อันนี้เป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นซาตินเนาะนี่น่าจะเป็นอัปปาก้าซาตินอันนี้อัปปาก้าเฉยๆนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเทียบดูเพราะว่าเปิดใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่รู้เนื้ออะไรมากนะครับแต่พอจะมีประสบการณ์บ้างก็พอจะรู้นะครับว่าอันนี้น่าจะเป็นอัปปาก้าสอดไส้ทองแดงเนาะหรือไม่ก็นาคนี่แหละไม่ทองแดงก็นาคอยู่สองอันเนี่ยนะครับแต่ในถ้าตามถ้าใบรายการเนี่ย เนื้อพิเศษอัปปาก้าหน้าทองแดงเนี่ยจะต้องลงยานะแต่นี้ไม่ได้ลงยานะแต่ว่าแต่ว่าก็อ่านตามนี้ไปก่อนนะอ่านตามตามที่เราเห็นกับหน้าเราเนี่ยนะไปก่อนเลยนะครับมาดูรุ่นที่ห้าแล้วนะครับรุ่นที่ห้าแล้วนะครับฟึบโอ้โหสอดไส้อีกหรือเปล่าอันนี้เป็น เนื้อ เอ้ยอันนี้ด้านขอบนี้เป็นอะไร นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อเป็น ขี้ได้ขี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ออกได้นะครับอ่ะทะลุออกไปอีกแล้วนะครับอืมมีแต่เนื้อพิเศษอ้าวเลขเดียวด้วยนะเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออ่าเนื้อพิเศษเนื้อพิเศษทองทิพย์นะเนื้อพิเศษทองทิพย์ซาตินหน้ากากหน้ากากทองแดงนะอ่ะผมอ่านตามนี้นะผมอ่านตามนี้นะ เนื้อตามที่เราเห็นเลยนะเนื้อพิเศษซาตินทองทิพย์นะครับหน้ากากทองแดงอ่าเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับนี่นะครับเลขเจ็ดตัวเดียวนะโอ้โห สงสัยเดี๋ยววันนี้เอ็มควรต้องเจอเลขเดี่ยวๆบ้างแล้วนะเจอเลขเจอเลขแบบไม่เลขคู่เลขคู่เลขเขาเรียกอะไรนะเลขเบิ้ลเลขตองเลขเลขเดี่ยวมาแล้วนะโอ้โหเดี๋ยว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 ต้องมีให้ชมแน่ๆโอ้โหอันนี้อันนี้สอดไส้อีกหรือเปล่า นี่น่าจะเป็นทองแดงรมดำหน้ากากหน้ากากเงินนะ ทองแดงอ้าไม่นะครับนี่ ห้าสองสี่นะครับทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงลมดำมีอยู่สองอย่างถ้าถ้าดูแบบเนี้ย ก็ทองแดงลมดำหน้ากากเงินนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูใบรายการแป๊บหนึ่งนะครับนะตามใบรายการผมดูแล้วเขาเขียนไว้ว่าทองแดงผิวลุ้งหน้ากากชุบเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญอ่าทองแดงผิวลุ้งหน้ากากชุบเงินอ่าเอาแบบนี้เนาะ <laughs> ดูยากนะครับดูดูยากดูคือต้องมีใบรายการประกบคู่อ่ะถึงจะรู้นะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดไปหมดแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เริ่มรู้แล้วเริ่มแยกออกแล้วนะครับเริ่มแยกออกแล้วผู้สร้างแต่ละผู้สร้างทำไม่เหมือนกันหรอกครับนี่นะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์เลยเอ้ยอันนี้เลขโค้ดดูไปแล้วเนาะ อ๋อเลขโค้ดดูไปแล้วอ่ะ น่าจะน่าจะทองทิพย์แล้วแหละนะครับทองทิพย์นะครับทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับลงยาแดงนะครับทองทิพย์ไม่ตัดปีกลงยาแดงอ่าคุยพื้นด้วยนะสวยสวยสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนอะ นี่ต่อเก้าด้วยนะต่อเก้ารอบด้านหลังนะแล้วก็เลขโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับนี่ต่อเก้าด้วยเห็นไหมครับต่อเก้ารอบด้วยครับไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับนี่ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบเลขโค้ดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูจำนวนการจัดสร้างก่อนนะครับทองทิพย์ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนี่มัน สี่ร้อยห้าสิบไม่ใช่ทองทิพย์ด้วยนะครับเนื้อสัตตะนะนี่นะครับดูตามใบรายการแล้วโอ้โหดูเฉยๆเงี้ยนึกว่าทองทิพย์ทองฝาบาทนะนะครับถ้าดูตามใบรายการแล้วเนี่ยไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบเนี่ยจะเป็นแค่เนื้อสัตตะนะครับนี่นะฮะที่ผมบอกแล้วนะครับดูเฉยๆดูด้วยตาเปล่าไม่รู้หรอกว่าเนื้ออะไรนะครับนี่นะครับอันนี้คือเนื้อสัตตะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับโอ้โหต้องมีใบรายการคุมเลยนะครับเอเอมงคลเนี่ยนะครับต้องมีใบรายการคุมถ้าไม่มีเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยนะดูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยถ้าไปไปดูเฉยๆเนี่ยอันนี้อาปาก้าซาตินใช่ไหมไม่ใช่นะครับเงินซาตินนะ เป็นยังไงล่ะครับเนี่ยดูเงี้ยนะครับทองแดงเนื้อทองแดงชัดๆนะครับแต่อันนี้คือเนื้อนวะนี่เอาเป็นไงล่ะครับ <laughs> ดูไม่ออกหรอกครับคือต้องใช้ความชำนาญหนึ่งต้องมีใบรายการคู่สองโอ้โหเนื้ออาบทองนะครับ เนื้ออาบทองหรือเนื้อกระไหลทองนั่นเองนะครับเนื้ออาบทองหรือเนื้อกระไหลทองโอ้โหด้านข้างนี่มีบล็อกแตกด้วยเหรอ นี่ด้านข้างมีบล็อกแตกด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะทุกเหรียญหรือเปล่า นี่นี่อันนี้ไม่มีเห็นไหมครับเฮ้ยเหรียญพิเศษเนี่ยบล็อกแตกด้วยนะครับอือแต่เหรียญไม่แตกนะเหรียญไม่แตกนะจะเป็นเหมือนบล็อกแตกเฉยๆนะครับเนี่ยเนื้อเกินอ่ะมีเนื้อเกินขึ้นมาครับมีเนื้อเกินขึ้นมาเดี๋ยวดูเหรียญอื่นมีเนื้อเกินไหม เนี่ยเห็นไหมไม่มีเนื้อเกินนะครับอันนี้มีเนื้อเกินนะไม่ใช่แตกนะเป็นเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกินนะ มาลุ้นเลขโค้ดกันนะครับเนื้อชุบทองห้าโอ้โหนึกว่าห้าห้าห้า นะครับโอ้โหหลงดีใจห้าสี่ห้านะครับนึกว่าห้าห้าห้าซะแล้วนะครับนึกว่าห้าห้าห้านึกว่าเป็นเหรียญตลกอีกแล้วนะครับโอ้โหอันนี้เนื้อชุบทองก็สวยเลยนะครับเนี่ย ตกใจเลยนะครับดูตอนแรกนึกว่าตองห้าซะแล้วนะครับก็เป็นห้าห้าห้าสี่ห้าซะงั้นนะครับมาต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยนะครับโอ้โหสามกษัตริย์นะครับเดี๋ยวดูเลขโค้ดก่อนนะครับสองสี่แปดเอ้ยสองห้าแปดนะครับ สาม เค นะครับ สาม เค นะครับเงินทองนาคนะครับโอ้จมูกเป็นยังไงครับอ๋อก็สวยดีนะครับไม่มีบุบอะไรๆทั้งสิ้นนะครับ มีเงาเงานิดหน่อยนะครับมานี่ครับเนื้อ สาม เค นะครับโอ้โหชุบทองก็มาแล้วเนื้อ สาม เค ก็มาแล้วนะครับลงยาแดงไม่ตัดปีกก็เอามีให้ดูแล้วนะครับโอ้โหนี่ยังไม่ซ้ำเลยนี่นี่ที่เห็นมานี่ยังไม่ซ้ำเลยนะครับโอ้โหรายการเขามีประมาณสี่สิบสองรายการนะครับสี่สิบสองรายการนะฟึบโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ยอาปาก้าซาติน อาปาก้าซาตินลงยาม่วงนี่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 อ่านะครับได้คู่กันแล้วนะครับเนื้อเงินซาตินอาปาก้าซาตินลงยาม่วงมานะครับดูเลขโค้ดหนึ่งสอง เจ็ดหรือเปล่า เจ็ดหรือสามเดี๋ยวนะขอส่องกับตาก่อนจะได้ไม่หลงดีใจเกอร์นะครับอ่าหนึ่งสองเจ็ดนะครับนึกว่าหนึ่งสองสามเห็นไหมครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามนะนี่นะครับมีมีอ่าพลิกอย่างงี้อ่าหนึ่งสองเจ็ดนะครับนึกว่าหนึ่งสองสามเนี่ยหลอกให้ Eak Mongkol ดีใจอีกแล้วดูดิ <laughs> หลอกให้ Eak Mongkol ดีใจอีกแล้วตอนนี้กี่ลุ้นแล้วเนี่ยสิบลุ้นแล้วนะเหลืออีกห้าลุ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเนื้อเงินกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเนื้อเงินกันหลังจากจบอีกห้าลุ้นสุดท้ายนี้นะครับมาฟึบฟึบอุ้ยเนื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเนื้ออาบเงินเหรอเนื้ออาบเงินลงยาสีน้ำเงิน เอ้ยเนื้อเออเนื้ออาบเงินลงยาสีน้ำเงินเออสวยดีนะครับเลขโค้ดหนึ่งร้อยสี่นะครับเลขโค้ดหนึ่งร้อยสี่นะครับเดี๋ยวดูใบรายการก่อนมีป่ะเดี๋ยวดูใบรายการก่อน เนื้อชุบเงินเนื้อชุบเงินพ่นทราย นะครับเนื้อชุบเงินพ่นทรายโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อชุบเงินพ่นทรายอ่ะ นะครับ เนาะถ้าถ้าดูแบบเนี้ยคือเนื้อชุบเงินนะ เนื้ออาบเงินพ่นทรายนะครับแล้วก็ลงยาสีสีน้ำเงินนะครับแต่ใบรายการเนี่ยคือเนื้อชุบเงินเฉยๆไม่มีลงยานะเนื้อชุบเงินไม่มีลงยานะถ้าดูตามใบรายการที่ผมดูอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีใช่ไม่มีเลย นะครับ แต่อันเนี้ยมีลงยาให้ด้วยอ่ะนะโอ้โห ไม่มีตามใบรายการด้วยนะนี่นะครับสวยเลยนะครับเนี่ย นะครับเนื้อชุบเงินนะครับเนื้อชุบเงินหรือเนื้อเงินหรือเปล่าถ้าเนื้อเงินต้องมีตอกงองูสินะครับมีไหมมีตอกงองูไหมไม่มีเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อชุบเงินชัดๆนะครับแล้วก็ลงยาน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะฟึบโอ้โหชุบเงินหน้าทองอันนี้คือเนื้อ สอง เค หน้าทองนะครับ สอง เค หน้าทองดูเลขโค้ดสี่สองเก้านะครับนี่คือเนื้อ สอง เค แน่นอนอันเนี้ยไม่มีผิดนะครับอันนี้ สาม เค แน่นอนนะครับ อันนี้กระไหลทองแน่นอนครับโอ้โหนี่ครับความแน่นอนของ Eak Mongkol ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ก็ตามใบรายการมันไม่มีแบบนี้นะครับตามใบรายการมันไม่มีแบบนี้ก็ไม่อ่ะแบบนี้อีกแล้วนะครับได้สองเหรียญแล้วเหมือนกันเลยโอ้แต่สวยนะสวยเลยนะครับหนึ่งอ่าสามหกแปดเออสามแปดหกนะครับเออสวยนะครับสวยเลยนะครับนี่นะครับเป็นยังไงล่ะครับ ใบรายการไม่มี Eak Mongkol ก็ดูก็หามาได้นะครับเป็นไงนะครับหลังนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยก็ในใบรายการเนี่ยรายการที่ สามจุดสามหนึ่ง เนี่ยจะเป็นเนื้อชุบเงินพ่นทรายเฉยๆเลยนะครับเขาเขียนแบบนี้เลยนะถ้าใครมีความรู้ก็ ถ้าบอกเอกหน่อยมงคล Eak Mongkol หน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็นรายการที่เท่าไหร่ของใบรายการนะครับเนาะ ฟึบโอ้โหนี่ทองทองทิพย์ซาตินแน่นอนลงยาแดงหรือลงยาส้มอุ้ยส้มประกายแดงอ่ะตรงตรงขอบในเป็นสีส้มแล้วก็ไล่ออกมาเป็นสีแดงอ่ะเออดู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 ขอบในเป็นสีส้มแล้วไล่ออกมาเป็นสีแดงเออเขาทำเฉดสีแบบนี้ก็สวยดีนะครับ two-tone นะเห็นแบบนี้เออเป็น two-tone นะครับส้มออกแดงนะครับทองทิพย์ซาตินแน่นอนนะครับ เลขโค้ดสองสาม สองสามขีดนะเออสองสามขีดนะทำไมถึงบอกสองสามขีดอ่ะดูนะครับสองสามขีดเห็นไหมครับสองสามขีดอ่ะ <laughs> มีขีดอยู่ต่อจากอัน <laughs> ต่อจากเลขสามด้วยนะ <laughs> สองสามขีดมาเป็นยังไงล่ะครับรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงล่ะครับอ่าสิ่งที่ Eak Mongkol ตามหามาให้เนี่ยนะครับมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใครไม่เล่น Eak Mongkol เล่นแล้วกันนะครับรุ่นนี้ <laughs> นะครับทองทิพย์ซาตินอ้าวอันนี้ทองทิพย์ซาตินและอันนี้ทองทิพย์อะไรเอ้ยเหมือนกันเหมือนกันทองทิพย์ซาตินนะครับไม่มีชนวนนะมีเนื้อชนวนหรือเปล่า ไม่มีนะไม่มีเนื้อชนวนนะ <coughs> ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงไปแล้วนะ <coughs> ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงก็คืออันนี้เนาะ อ่าจีวรส้มอ่าทองทิพย์ซาตินลงยาม่วงมีไหม ลงยาม่วงมีไหม ม่วงรัศมีจีวรส้มโอ้โหเป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไงเนี่ยม่วงรัศมีจีวรส้ม ทองทิพย์อ่ะไม่เป็นไรเนี่ยนะครับเขาบอกม่วงรัศมีจีวรส้มอ่านี่คือเนื้อทองทิพย์ซาตินนะ เนื้อทองทิพย์ซาตินเลขโค้ดหนึ่งเก้าห้านะอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นส้มรัศมีตามใบรายการอ่ะเขาเขียนแบบนี้นะ <laughs> เนี่ยอ่ารายการที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาส้มรัศมีจีวรเหลืองอ่าจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเหรียญอ่าเป็นยังไงล่ะครับเป็นยังไงครับมาอย่านี่กันนั้นเลยดีกว่านะครับมาดูเนื้อเงินดีกว่าครับนี่นะครับเนื้อเงินมีจุดเห็นไหมครับตำหนิไว้ให้นะครับว่าอันนี้คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะมีสาม สามรายการนะเนื้อเงินสามรายการเนื้อเงินซาตินยาแดงยาเขียวยายาน้ำเงินนะดูก่อนว่าได้นะยาอะไรครับฟึบอ้าวเนื้อเงินหาย <laughs> โอ้โหหน้ากากทองคำหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย หน้ากากทองคำ เฮ้ยโอ้โห นะครับ เอกมงคลโอ้โหนะครับนี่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 อืมตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินซาตินหน้ากากทองคำนะครับนี่เดี๋ยวเอกมงคลเอาบริการให้ดูนะครับลงยาแดงด้วยนะเลขโค้ดสองสองอีกต่างหากโอ้โห สุดๆไปเลยตอกงองูนะครับมานี่นี่นี่เดี๋ยวเอกมงคลเอาให้ดูนะครับว่าทำไมเอกมงคลถึงดีใจนะครับทำไมเอกมงคลถึงดีใจนี่เดี๋ยวผมให้ดูใบรายการนี่นะครับใบรายการนะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับเนื้อเงินซาตินลงยาแดงลงยาจีวรนะครับเนื้อเงินอ่าฟังอีกครั้งนะ สามจุดหนึ่ง นะเนื้อเงินซาตินลงยาแดงลงยาจีวรนะและลุ้นเนี่ยหน้ากากทองคำเก้าองค์เท่านั้นนะอ่า เก้าองค์บนโลกนะครับจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับครับก็คือนะครับเนื้อเงินซาตินลงยาแดงจีวรเนี่ยสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแต่ลุ้นหน้ากากทองคำแค่เก้าองค์อยู่กับเอกมงคลหนึ่งองค์ครับนี่เป็นยังไงล่ะครับโอ้โห สุดๆไปเลยนะครับมาใครที่เห็นคลิปนี้แหละครับแล้วร่วมอยากจะร่วมแสดงความดีใจกับเอกมงคลนะครับคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าดีใจด้วยหรือว่ายินดีด้วยอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเป็นไงครับ เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญในโลกนะครับเนื้อเงินซาตินลงยาแดงหน้ากากทองคำอู้ยนี่นี่นี่เอามาคู่กับเหรียญนี้เลยนะเดี๋ยวไปเลี่ยมทองคู่กับเหรียญนี้เลยดีกว่าอันนี้เป็นเหรียญเมตตามหาลาภนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะอันนี้ก็คือเนื้อเงินนะครับลงยาแดงหน้ากากทองคำเหมือนกันสร้างเก้าองค์เหมือนกันนะครับนี่นะครับโอ้หลวงพ่อนี่นะครับหลวงพ่อให้ผมมานะครับนี่นะครับโอ้โหผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาต้องโอ้โห โอ้ยพูดผิดพูดถูกเลยแล้วดูเลขโค้ดนะดูเลขโค้ดสองสองโอ้โหนี่นี่ เลขโค้ดองค์นี้นะครับ นี่เลขโค้ดองค์นี้เลขโค้ดสองนี่เห็นไหมครับ นี่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เลขโค้ดองค์เนี้ยเลขโค้ดสององค์เดียวตัวเดียวและอันเนี้ยเลขโค้ดสองสองอ่าเป็นไงครับอืม โอ้ไม่รู้จะพูดคำไหนนะมือสั่นเลยนะครับนี่นะครับเนื้อเงินซาตินลงยาแดงหน้ากากทองคำมาอยู่กับเอกมงคลนะครับหนึ่งในเก้าเหรียญบนโลกนะครับมาอยู่กับเอกมงคลนะอืมเป็นยังไงครับโอ้ สมควรที่เอกมงคลจะดีใจและมือสั่นไหมครับ มาต่อกันเลยดีกว่าครับน่าจะไม่มีหน้ากากทองคำแล้วนะครับเพราะหน้ากากทองคำเนี่ย อ่าจะเป็น เอ้ยยังมีนะ น้ำเงินอีกเนาะน้ำเงินหน้ากากทองคำแต่ว่าน่าคงน่าจะแบ่งแบ่งคนอื่นไปแล้วแหละนะครับแต่ลังนี้นะได้หน้ากากทองคำหนึ่งองค์แล้วนะ <laughs> มาหนึ่งในเก้าเหรียญอยู่กับเอกมงคลนะเลขโค้ดสองสองซะด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินซาตินลงยาเขียวนะครับ เนื้อเงินซาตินลงยาเขียวนะ นี่เลยนะครับเนื้อเงินซาตินลงยาเขียวนะครับ มาก็สวยอยู่นะครับเนื้อเงินซาตินลงยาเขียว นี่เลยนะครับคุยพื้นด้วยนะโอ้โหยังดีใจกับเนื้อเงินลงยาแดงไม่หายเลขโค้ด หกสิบห้านะครับจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะเพราะว่าลังหนึ่งจะมีแค่สอง สององค์นะ มา ไว้ไหนดีไว้ข้างหน้านี้เลยแล้วกันเนาะฟึบอ่าโอ้โหลงยาแดงด้วยนะอืมลงยาแดงหน้ากากทองคำด้วยนะอืม ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เลขโค้ดสองสองด้วย มาอ่ะนะก็คงลังหนึ่งเขาก็น่าจะให้ให้ผมแค่องค์เดียวแหละแหมอย่าโลภมากนะ Eak Mongkol นะอ่าลงยาน้ำเงินนะครับเนื้อเงินซาตินลงยาน้ำเงินดูดูเลขโค้ดก่อน นะครับเลขโค้ดสวยอีกหรือเปล่าแปดพอแล้วไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วแปดสี่โถเอ้ยนึกว่าแปดตัวเดียวนะครับ แปดสี่นะครับเลขโค้ดแปดสี่มานะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็วันนี้ Eak Mongkol ต้องขอขอตัวไปชื่นชมกับเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำองค์นี้ก่อนนะครับโอ้โหดีใจมากๆนะครับมาวันนี้เดี๋ยวลาไปแบบ ลาไปแบบนี้ดีกว่านี่นะครับลาไปแบบนี้ดีกว่า อ่ะ Eak Mongkol ไปแล้วนะครับอ่ะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็ไปพบกันในไลฟ์สดทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำอย่าลืมคอมเมนต์นะอย่าลืมคอมเมนต์นะ